สวัสดีกันด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม PokeSaga กับ ThipZester นะ วันนี้พี่ก็จะมาพูดถึงกิจกรรมแล้วก็สภาพอากาศกันเหมือนเดิมเนาะ หากใครเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ วันนี้มาดูกิจกรรมประจำวันนี้กันเลยนะคะ กิจกรรมประจำวันนี้เติมเงินลดราคาพิเศษทุกวันนะคะ ก็จะมีโคมไฟฟักทอง แล้วก็ skill ถ่ายทอดนะคะ ระดับ master เนาะ มันมีเป็นแบบสุ่มนะคะ สุ่มแบบเลเวลสองเลเวลสามแล้วก็เลเวล ไอ วี นะ แบบสุ่มนั่นเอง แล้วก็ถุงเงินใหญ่นะคะ ด้านล่างมาก็จะมีชิปย่อยเพิ่มเข้ามาให้เหมือนเดิมเนาะ กิจกรรมสุ่มไข่ได้ชิปจะเป็นชิปของจูไคนะคะ จูไคร่างซาโตชิ อ่า น่าจะใช่เนาะ <laughs> อ่า ก็จะเป็นร่างชิปนั่นเอง ไม่ใช่ร่างที่แบบหาจับในเขตอะไร หาจับใน อ่า ในที่เขาให้จับ อ่า Pokemon นะคะ ก็จะเป็นร่างชิปนั่นเองนะ เดี๋ยวมาดูว่าจะใช้นิสัยอะไร มี skill อะไรบ้างเนาะ กิจกรรมการใช้เพชรนะคะ ก็จะได้เป็นหิน mega ชิป อี เอ็กซ์ พี สีส้ม แล้วก็ถุงเงินใหญ่ผลไม้นะ ด้านล่างมาก็จะมีกล่องธาตุสูงเพิ่มเข้ามาให้ด้วยนะคะ กิจกรรมถุงรางวัลก็จะยังเป็นเหมือนเดิมเนาะ มีกระจกสะท้อน แล้วก็การ์ดคุณสมบัติระดับ master นะ คุณสมบัติระดับสีม่วง แล้วก็หินฟ้านั่นเอง กิจกรรมวงล้อก็จะเป็นกิจกรรมฮูป้าเหมือนเดิม ก็จะเป็นเจ้าตัวธาตุผีพลังจิตนะ เจ้าตัวนี้โหดสุดในเซิร์ฟแล้วเนาะ ก็มีกิจกรรมแรกแล้วก็ รีนิสัยนะคะ ก็ยังเหมือนเหมือนเดิมนะ มาดู skill แล้วก็นิสัยของเจ้าตัวจูไคร่างชิปกันนะคะ จูไคร่างชิปเนี่ยมันไม่มีวิวัฒนาการนะ มันจะเป็นร่างแบบนี้เลยนะ สิ่งที่เปลี่ยนไปจากจูไคร่างที่แบบ จูไคที่จับหาจับกันก็คือ มีไอ้สีเขียวๆตรงแขนเนี่ยนะคะ มีเหมือนปีกเนาะ คล้ายๆปีกคล้ายๆเนี่ยขึ้นมานะ สองแฉกนะคะ แขนสองข้าง แล้วก็ตรงปากนะคะ สังเกตตรงปากจะมีอ่าเหมือน เป็นเหมือนคราบหญ้าอยู่เนาะ สีดำๆนะคะ หญ้าหรืออะไรไม่รู้นะ ก็จะเป็นเปลี่ยนแปลงแบบนี้นะ ร่างจากตัวที่จับนะคะ จูไคจับกับตัวจูไคชิปเนี่ย ร่างชิปเนี่ย จูไคร่างชิปจะไม่มีวิวัฒนาการนะคะ แต่จูไคที่ร่างอ่าที่หาจับกันเนี่ย จะวิวัฒนาการเป็นร่างเมกาได้นั่นเอง มาดู skill กันเลยนะคะ ว่าเป็นใช้ skill อะไรบ้างเนาะ skill ulti นะคะ สร้างความเสียหายธาตุพืช special attack โจมตีดูดความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถือว่าเยอะนะ ครึ่งต่อครึ่งเนาะ แล้วเปลี่ยนเป็น เอช พี ของตนเอง ถ้าเป้าหมายติด ผลถูกลด เอช พี นะคะ จากความเสียหายเท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี จากค่าสูงสุดของเป้าหมายนะคะ ขอบเขตแบบเดียว พลังโจมตีถือว่าเยอะเลยทีเดียว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ สกิลถัดมาก็สร้างความเสียหายธาตุพืชเหมือนกันเนาะ Special Attack และทำให้ศัตรูถูกลด เอช พี สาม อ่า ภายใน สาม turn นะ เนื่อง เนื่องไม่สามารถ เนื่องด้วยไม่สามารถดูด เอช พี หรือ heal ได้นะคะ โจมตีดูดความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเปลี่ยนเป็น เอช พี ของตนเอง ขอบเขตแบบเดียว พลังโจมตี เจ็ดสิบห้า นะคะ สกิลถัดมาก็เป็นสร้างความเสียหายธาตุความมืดเนาะ Special Attack และทำให้ศัตรูถูกลด เอช พี นะคะ ตั้งแต่เท่าที่อ่านมาเนี่ย สาม สกิลเนี่ย อ่า จะลด เอช พี สาม turn หมดเลยนะคะ ต่อเนื่องไม่สามารถดูด เอช พี หรือ heal ได้นะคะ สร้างความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และเปลี่ยนความเสียหายเป็น เอช พี ของตนเองนะคะ ขอบเขตแบบเดียว พลังโจมตีก็ เจ็ดสิบห้า นะ สกิลถัดมาเป็นสกิล อ่า ธาตุมังกรนะคะ Special Attack และทำให้ศัตรูลดความเสียหาย เอช พี อีกแล้วนะคะ สี่ สกิลแล้วนะ ที่ลด เอช พี เนาะ ภายใน สาม turn ต่อเนื่องไม่สามารถดูด เอช พี หรือ heal ได้นะคะ โจมตีความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเปลี่ยนความเสียหาย เอช พี ของตนเอง ขอบเขตแบบเดียว พลังโจมตีก็ เจ็ดสิบห้า นะคะ สกิลตั้งรับเมื่อมีจูไคร่างชิปตัวนี้นะคะ ในการต่อสู้ถ้า Pokemon ธาตุพืชฝ่ายเราเต็ม เอช พี เต็มจะเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และพลังโจมตีทุก turn นะคะ จะลบวิญญาณป้องกันและของศัตรูทั้งหมดเมื่อต่อสู้ Pokemon ธาตุพืชฝ่ายเราทั้งหมดจะเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าฝ่ายเราไม่ใช้ Pokemon ธาตุพืช ก็พลังโจ อ่า ก็ speed เนี่ยก็จะไม่เพิ่มนะ เพราะว่ามันจะเพิ่มให้แค่ อ่า Pokemon ที่เป็นธาตุพืชนั่นเอง แล้วก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสติดครินะคะ มีผล สอง turn ส่วนจูไคร่างชิปเนี่ยจะไม่ติดผลสูญเสียเลือดนะคะ และพร้อมเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ Special Attack ของตนเองนั่นเอง ก็จะเป็นสาย Special Attack ทั้งหมดนะคะ นิสัยที่แนะนำสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้จูไคร่างชิปตัวนี้นะ ก็นิสัยที่แนะนำเลยคือโบราณนะคะ หรือขี้ขลาดนั่นเอง เพราะเป็นสาย Special Attack เนาะ มาดูพยากรณ์อากาศวันนี้กันนะคะ พยากรณ์อากาศวันนี้ก็จะเป็นมีสองช่วงเวลานะ มีอ่าเป็นถุงทรายนะคะ เวลา สิบนาฬิกายี่สิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกายี่สิบนาที แล้วก็อีกช่วงเวลาหนึ่งคือถุงทรายเหมือนกันนะ เวลา ยี่สิบนาฬิกาหกนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหกนาทีนั่นเอง มาดูว่าจะมีตัวอะไรให้จับบ้างในเขตระดับต่ำ เขตระดับต่ำก็จะเป็นอ่า ถุงทรายนะ โกดักนะคะ แล้วก็ อ่า อะไรนะ ลิซาดอน <laughs> ให้จำชื่อไม่ได้นะ แล้วก็ไคริวนะคะ อีวาร์กหรือโอนิกนั่นเองนะ ที่ระดับสูงก็จะเป็น อ่า ถุงทราย มีเรจิล็อกนะคะ ราชาโมนะ เอนเต้ แล้วก็ไคริวเหมือนเดิมนะคะ ก็สำหรับใครที่ทำทีมธาตุหินขาดไม่ได้ก็คือเรจิล็อกนะ หาจับกันได้เนาะ สำหรับกิจกรรมแล้วก็พยากรณ์อากาศก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ให้กันเยอะๆนะ หากใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปหากน้องคนไหนที่อยากเล่นเกมนี้แต่ ยังหาโหลดไม่ได้หรือแบบโหลดไม่เป็นอะไรเงี้ยเนาะ ก็กดลิงก์ใต้คลิปนะ พี่แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วนะ สำหรับลิงก์ดาวน์โหลดเกม PokeSaga นั่นเองนะคะ แล้ววันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย